บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากเอกชัย เจียรกุล คนไทยตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก ดนตรีคืออีกหนึ่งศาสตร์ที่สร้างความบันเทิงและขัดเกลาจิตใจให้อ่อนโยน อีกทั้งดนตรียังเป็นกิจกรรมยามว่างที่เยาวชนให้ความสำคัญอย่างมากในปัจจุบัน ซึ่งมีเวทีให้เยาวชนได้แข่งขันเพื่อฝึกฝนความสามารถกันอย่างมากมาย ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ระหว่างการเรียนเนี่ยผมก็จะมีการแข่งขันไปด้วยนะครับ ซึ่งเฉลี่ยแล้วประมาณ 5-6 รายการต่อปีนะครับ ก็หลักๆก็จะการแข่งขันในโซนยุโรปแล้วก็ในอเมริกา ครับการแข่งขันกีตาร์คลาสสิก
เอกชัย เจียรกุล คืออีกหนึ่งเยาวชนนักกีตาร์คลาสสิกที่สามารถทำความฝันได้สำเร็จ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจทำให้สามารถคว้ารางวัลชนะเลิศ การแข่งขันกีตาร์คลาสสิกนานาชาติ จากหลายเวทีระดับโลกด้วยกัน
เวทีระดับโลกเนี่ยเราก็สนับสนุนให้น้องจะไปแข่งนะฮะปีหนึ่ง4-5 ครั้ง ก็ออกเรื่องค่าใช้จ่ายให้อย่างนี้นะฮะแล้วก็สิ่งที่ผมมองอยู่ตอนนี้ผมอยากให้น้องเนี่ยเขาเริ่มแบบเขาเรียกว่าอะไร พัฒนาโดยการสอนคนอื่นด้วยคือจริงๆนะครับทุกคนสามารถเป็นได้ทุกอย่างนะฮะเรามีเขาเรียกอะไร มีจิตวิญญาณของตัวเราเองอยู่ในตัว แล้วก็มีความสามารถอยู่ในตัวทุกคนนะฮะผมว่าเชื่อว่าถ้าเรามีความพยายามพอและเราตั้งใจพอเนี่ยเราไปถึงที่เราอยากไปถึงได้ครับ
เอกชัย เจียรกุล คืออีกหนึ่งเยาวชนนักกีตาร์คลาสสิกมากความสามารถที่สร้างความภาคภูมิใจให้แก่คนไทยทั้งประเทศ และเป็นบทพิสูจน์ว่า คนไทยตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก ไทยเบฟขอบันทึก เอกชัย เจียรกุล คนไทยตั้งใจทำอะไรไม่แพ้ชาติใดในโลก เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน